ไม่มีหนี้แล้วยังต้องมีดอกเบี้ยด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีหนี้เป็นลาภประเสริฐก็จริงแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีหนี้อย่างเดียวแล้วไม่ได้มีดอกเบี้ยเงินไม่งอกเงยเนี่ยมันไม่ทันเงินเฟ้อแปลว่าอะไรฮะเงิน100 บาทของเราวันนี้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะเหลือแค่10 บาทอย่างสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยกระเพาะปลาถ้วยละ6 หลึงจำได้ที่โรงเรียนเดี๋ยวนี้กระเพาะปลาหม้อละเป็นร้อยนะข้าวไม่ต้องพูดถึงเลยแต่ก่อนจานละ5 บาท3 บาทก็ยังซื้อได้ที่ร้านอาหารโรงเรียนเดี๋ยวนี้โอ้โห50-60 บาทเราบอกว่าถูกขายได้ยังไงเงินมันเฟ้อไปเรื่อยๆครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ได้เนี่ยมันต้องคำนึงถึงภาวะเงินเฟ้อด้วยซึ่งก็มีการคำนวณอัตราเงินเฟ้อของแต่ละประเทศที่แตกต่างกันอัตราเงินเฟ้อคือเขาอิงกับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดำรงชีวิตในแต่ละวันนะซึ่งก็มักจะมีค่าเดินทางค่าอาหารการกินอาหารก็จะเลือกอาหารที่มันเป็นอาหารพื้นฐานของชาตินั้นอย่างเช่นคนไทยก็อาจจะเป็นข้าวเป็นไข่เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็ได้กันไปถ้าปีต่อไปราคาเนื้อหมูขึ้นเนื้อไก่ขึ้นราคาข้าวต่อกิโลขึ้นก็อัตราเงินเฟ้อก็ขึ้นไปตามเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นแต่ไม่น่าเชื่อฮะปรากฏว่าในฝั่งยุโรปนะบาสเกตหรืออัตราเงินเฟ้อของบางประเทศเนี่ยที่แน่ๆเลยน่าจะสวีเดนนี่แหละนะเขารวมอะไรเข้าไปหรือเปล่าฮะหลังสุดเขารวม Spotify เข้าไปค่า member ของ Spotify คือไอแอปที่ฟังเพลงเนี่ยเข้าไปอยู่ในบาสเกตอัตราเงินเฟ้อด้วยถ้าปีไหน Spotify ขึ้นค่า fee ก็แปลว่าอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นมันแปลว่าอะไรครับแปลว่าโอ้โหคนที่ดูเนี่ยสินค้าจำเป็นของเขานอกจากปัจจัย4แล้วเนี่ยยังมีพวกเพลงพวกอะไรด้วยแล้วก็ที่สำคัญอันนึงที่ทำให้ตอนนี้ถ้าเอาอันนี้เราคุยเป็นเชิงเล่นๆนะแต่ถ้าในเชิงเศรษฐศาสตร์จริงๆเนี่ยทำให้เกิดความวุ่นวายในการคำนวณอัตราเงินเฟ้อสูงทีเดียวเนี่ยเพราะว่ามันจะมีอัตราที่ไม่ได้อยู่ในบาสเกตเพราะว่าไม่มีมูลค่าที่จะใช้คำนวณแต่ปรากฏว่ามีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตคืออะไรทราบไหมฮะ Facebook YouTube พวกนี้ที่เป็นแอปโซเชียลแล้วใช้ฟรีเนี่ยเราไม่รู้จะคำนวณเข้าไปในบาสเกตยังไงแต่ถามว่ามันมีผลกับการดำเนินชีวิตประจำวันไหมมีตรงนี้มันก็เลยเป็นทฤษฎีที่ตอนนี้นักเศรษฐศาสตร์เขามาสั่นคลอนว่าแล้วตกลงที่เราใช้อยู่คำนวณ GDP เนี่ยจะคำนวณยังไงเพราะมันไม่มีมูลค่ามันใช้ไม่ได้จริงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาคำนวณ GDP ของสิ่งจำเป็นในโลกยุค IT ที่ไม่ได้มีราคาเลเบลแปะไว้เนี่ยอย่างไรกันครับ